ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่ามีเมฆฝนนะครับ เลยทำให้ดูขมุกขมัวไปนะครับ บริเวณข้างหน้านะครับ ก็เป็นจุดที่เราบันทึกเสียงในช่วงตอนกลางคืนนะครับ ใน สองสาม คลิปที่ผ่านมานะครับ อันนี้บรรยากาศตอนกลางวันที่ยังมีแสงอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ที่บอกว่าเป็นทางน้ำออกครับ แล้วตอนแรกสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ต้นเสียงนะครับ น่าจะอยู่บริเวณแถวร่องน้ำนะครับ เนี่ยก็ไหลเข้าไปในแถวบริเวณต้นกล้วยเนี่ยครับ แต่ก็ส่องไฟไปตอนกลางคืนไม่เห็นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโอ่งน้ำนะครับ ที่เราใส่น้ำไว้ใช้นะครับ ตรงนี้เดิมเวลาที่เปิดน้ำแล้วเป็นน้ำล้นนะครับ มันก็จะมีร่องน้ำไปนะครับ เข้าไปในสวนได้อีก อีกส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ เดิมก็เป็นร่องน้ำเก่า แล้วก็ปลูกกล้วย ปลูกต้นไม้ไว้ในร่องน้ำนั้นนะครับ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะมีสัตว์อะไรมาอาศัยแหล่งน้ำเนี้ย เป็นแหล่งน้ำในการใช้ประทังชีวิตนะครับ แล้วก็จะมีเสียงลูกกบลูกเขียดนะครับ ร้องอยู่บริเวณร่องน้ำเนี่ยครับ ที่เราได้ยินเสียงลูกกบลูกเขียดร้องแทรกเข้ามานะครับ นะครับ ก็ข้างหน้าจะเป็นต้นมะม่วงใหญ่กับต้นมะขามใหญ่นะครับ ก็ห่างจากจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ย ประมาณสักสิบเมตรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกแค่ไปวางไว้ตรงบริเวณด้านหน้านู้นนะครับ ให้ใกล้กับจุดที่คิดว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่ำๆนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย จะลองเข้าไปอยู่ตรงแค่นั้น แล้วก็เดี๋ยวรอฟังเสียง แล้วก็จะใช้ไฟจากสปอตไลท์นะครับ ส่องดูอีกทีนะครับว่าจะเจอต้นกำเนิดเสียงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมรองเท้าบูทไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดไปด้านนู้นนะครับ ด้านไกลๆนู่นก็จะเป็นป่าละเมาะนะครับ ที่ที่บอกเอาไว้ ตรงป่าละเมาะนู้นก็ห่างจากจุดที่เรายืนประมาณ ยี่สิบ เมตรได้นะครับ ครับ ตรงนี้ผมก็มายืนตรงแถวบริเวณใต้ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ผมยกแคร่มาวางไว้แล้ว แล้วก็อันนี้นะครับ จุดที่คิดว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ ออกมาจากบริเวณแถวๆนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ผุครับ โคนต้นไม้ผุเนี่ย นี่เป็นต้นคูนเก่านะครับ มันล้ม แล้วก็ผุตามกาลเวลาไปนะครับ สวนกล้วย เดี๋ยวกลางคืนครับ ค่ำๆเนาะ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็บริเวณโดยรอบ กลางวันก็เดินเข้าสวนปกติครับ ไม่ได้คิดอะไรครับ ไม่มีอะไร แต่เวลาที่มันเป็นมืดไปแล้วเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเข้ามาในสวนอยู่แล้วนะครับ โอเคแล้วก็ถัดไปจะเป็นป่าละเมาะนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรอบนะครับของสวนที่มีเสียงนะครับ แล้วก็มีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวค่ำๆลองมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสี่สิบห้านะครับ ก็ได้ยินเสียงร้องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปตรงแคร่ที่เราวางไว้นะครับ ตรงนู้นนะดังมาละ เสียงนี้ไกลๆนะ นี่ดังอยู่ไกลๆ ดังอยู่ในป่า อืม มันดังอยู่ในป่าเดี๋ยว ปิดไฟลงกัน เนี่ย มันดังอยู่ในป่าละเมาะเดี๋ยวผมปิด โอเคปิด ปิดสปอตไลท์ไว้ก่อน นี่ครับดังมาจากในป่านะ ดังอยู่ไกลๆ แต่ไม่ใช่จุดที่เรานั่งแล้ว มันอยู่ในป่าละเมาะครับ ดังมาจากในป่าละเมาะครับ เสียงนี้ดังอยู่ไกลๆทาง ดังอยู่ไกลๆทางขวามือ อันนี้ดังจากทางซ้ายมือ อันนี้ดังจากทางขวามือ อันนี้ดังจากขวามือไกลๆ ซึ่งต้นเสียงที่ได้ยินเนี่ย มันไกลเกินที่ จะสามารถเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้นะครับ อันนี้ดังจากซ้ายมือ สำหรับ ภารกิจวันนี้ ก็คงต้องสิ้นสุดลงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสองทุ่มกว่าๆ แต่ว่าต้นเสียงเนี่ยมันยังอยู่ ไกลจากจุดที่เรานั่งอยู่ ค่อนข้างมากอยู่นะครับ น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบเมตร แล้วเข้าไปในเขตป่าละเมาะแล้ว ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้อง กลับเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะดึกมากกว่านี้ โอเค